สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูโจทย์ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากันค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ นางสาวมะปางทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งค่ะ เงินเดือนเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท จากการให้เช่าบ้าน หนึ่งแสน บาทค่ะ ขายของออนไลน์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ นะคะ เรามาดูกันนะคะว่านางสาวมะปางเนี่ยจะเสียภาษีเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ วิธีทำนะคะ เงินได้จากเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาทคูณ หนึ่ง ปีนะคะ ก็คือ สิบสอง นั่นเองนะคะ ก็จะได้ทั้ง สามแสน ค่ะ หักค่าใช้จ่ายร้อยละสี่สิบ แต่ต้องไม่เกิน หกหมื่น บาทนะคะ ก็นำ สามแสน คูณกับ สี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย ก็จะเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ ไม่เกิน หกหมื่น บาทนะคะ นำ หกหมื่น บาทลบกับ สามแสน ก็จะได้ สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ต่อไปนะคะ เงินได้จากการให้เช่าบ้านนะคะ หนึ่งแสน บาทค่ะ หักค่าใช้จ่ายร้อยละ สามสิบ ค่ะ หนึ่งแสน คูณ สามสิบ หารด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะเท่ากับ สามหมื่น บาทค่ะ เอา หนึ่งแสน ลบด้วย สามหมื่น นะคะ ก็จะเท่ากับ เจ็ดหมื่น บาทค่ะ เงินได้จากการขายของออนไลน์นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ หักค่าใช้จ่ายร้อยละ ร้อยละ สามสิบ นะคะ นำ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คูณกับ สามสิบ หารด้วยร้อยนะคะ ก็จะได้ สี่หมื่นห้าพัน ค่ะ เอา หนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะ ลบด้วย สี่หมื่นห้าพัน นะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทค่ะ ต่อมานะคะ เงิน เงินได้ หลังจากหักค่าใช้จ่ายนะคะ ก็นำ สองแสนสี่หมื่น ลบกับ เจ็ดหมื่น ลบ เอ้ย ขออภัยค่ะ สองแสน นำ สองแสนสี่หมื่น บวกด้วย เจ็ดหมื่น บวกด้วย หนึ่งแสนห้าพัน ก็จะเท่ากับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หักค่า หักค่าลดหย่อน สำหรับนางสาวมะปางนะคะ สองร้อย สองแสนสี่หมื่น บาทค่ะ เงินสุทธินะคะ นำ สองแสนสี่หมื่น บาท ลบด้วย หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เงินได้สุทธิ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เสียค่าภาษีเท่าไหร่นะคะ นำ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลบกับ สองแสนสี่หมื่น ค่ะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะคะ คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งแสนห้าร้อย บาท เอ้ย ขออภัยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อปีนะคะ เพราะดังนั้นนะคะ นางสาวมะปรางจะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อปีค่ะ ขอบคุณค่ะ